บอกรัฐบาลเลยว่าชนลูกเดียวนะฮะไม่ต้องถอนอะไรทั้งนั้นแล้วก็ผมพูดถึงมาถึงเรื่อง
ครับ
วาระสามต้องผ่านเลย
ก็ตรงนี้เดี๋ยวมันต้องเงื่อนเวลาแต่คราวนี้
นี่ก็เวลาใช่
คำยืนยันมาแล้วอาจารย์วันนี้นะทาง ภูมิธรรมเวชยนันท์เนี่ยกับคือภูมิธรรมนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนว่า
ครับ
เดินหน้าลุยอย่างเดียว
ครับ
นะครับไอ้พรบนิรโทษกรรมเนี่ยลุยอย่างเดียว
ต้องเลย
ไม่มีการ
ถอนไม่ครับ
ถอนไม่มีแล้วคราวนี้วัฒนาเมืองสุขในฐานะที่ถูกพาดพิง
ครับ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าปัดเสนอนะถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมหนุนเดินหน้า เมินประชาธิปัตย์ไม่ร่วมสภาปฏิรูปก็คือแบบพูดในเรื่องของนิรโทษกรรมแล้วก็สภาปฏิรูปซึ่งเดี๋ยวจะคุยกันต่อเรื่องนี้นะฮะ
น่า
ก็ตอนนี้สรุปแล้วว่าวันที่7เดินหน้า
เดินหน้า
และได้ข่าวมาแว่วๆนะอาจารย์คุณเกิด
ครับ ครับ
วาระแรกเนี่ยวันเดียวผ่านจบ
อืม
คือวาระสองนี่ไปแปรยติกันเลย นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วพอแปรยติเสร็จเขาจะไปป่วนยังไงสุเทพจะป่วนอีท่าไหนปล่อยมันป่วนไป
ให้มันปวด
เพราะอยู่ในกรอบ15วัน
ครับ
นะครับอันนี้กรอบเวลาละ
ครับ
ถ้าวันที่7ผ่านบวกไปอีก15วัน นะฮะ ก็มาเข้าวาระ2แล้วก็3ต่อได้เลย
ครับ
จบ นะครับออกมาได้ทันที ซึ่งตรงนี้นะมันจะเป็นตัวผมมองไปเป็นการวัดกำลังนะ
ครับ
วัดว่าความพร้อมรัฐบาลเนี่ยพร้อมไหม
ไม่ต้องวัดหรอกผมบอกรัฐบาลไปเลย
เอาเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าหลักการ
ครับ
ในการวิเคราะห์ดุลกำลัง ฝ่ายรัฐบาล
ครับ
กินขาด
ครับ
ไม่ว่าทั้งกำลังด้านไหนรัฐบาลมีกำลังสูงกว่าเยอะแยะ
ครับ
นี่ดุลกำลังมันเทียบกันไม่ติดเลย
ครับ
ถ้าไปกลัวก็ไม่รู้ว่าไงไม่พอทำไม
ครับผม คราวนี้มามองดูว่ารัฐบาลจะกลัวไม่กลัวในจารย์หลังจากท่านยิ่งลักษณ์กลับมาจากแอฟริกา
ครับ
พอกลับมาเสร็จปั๊บออกแถลงการ วงรวมการเฉพาะกิจ ขอความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายที่มีความขัดแย้งในสังคมเนี่ยทำสภาปฏิรูป ไอ้เรื่องนี้มันบ่งบอกได้ไหมว่าอาจารย์ว่ารัฐบาลกับทางพรรคเพื่อไทย พร้อมชนแล้ว
อันนี้
โอเคจะชนหรือไม่ชนไงเดี๋ยวขอพักเบรกสักครู่เบรกหน้ามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันต่อพักสักครู่ครับ ของช่วงสุดท้ายของรายการผ่าแหลกนะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอย่าง
ครับ
สุปริยาและเทพอมรนะครับสุปริยาก็สำหรับสุภาพสตรีที่ต้องการจะ ฟื้นความสดใสของตัวเอง
ครับ
นะเมื่อพ้นวัยสดใสตรงนั้นมาแล้วนะครับก็เพื่อเพิ่มความขาวสวยใสกระชับภายในกระชับภายนอก
ครับ
เป็นยาสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นอาหารเสริมในตัว
อืม
นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะตัวโทรศัพท์ วิ่งอยู่ข้างล่างแล้วก็โฆษณาสปอตอยู่เรื่อยๆนะครับเทพอมรก็สำหรับคุณเกริกมนตรี
ครับผม
นะฮะ ที่โอ้โหสมบุกสมบันนะผมเห็นแล้วยอมรับจริงๆนะคือเดินทางบ่อยๆท่านี้เดินทางแล้วไปไหนตอนไหนเนี่ย บุกจริงๆเข้าป่าบุกป่าฝ่าดงทั้งหมดเลยนะบ่อยย่านจริงๆนะ
ครับ อย่างนี้ต้องขอสนับสนุนเราเทพอมรใช่ไหม
ครับ ใช่ นะแล้วมานี่ไม่สโลสเล
ครับ
นะครับของคุณลักษณะตรงนี้
เพียวเฟรชตลอดเวลา
เห มาะที่จะใช้เทพมอนในการที่จะ ทำเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับร่างกาย
มาช่วย ครับ
นะเชสเต้ก็สำหรับสุภาพทุกๆสุภาพนะฮะเพราะว่าเป็นแชมพูเครื่องประทินโฉมเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชมพูอาหารผม
ครับ
นะอันนี้ใช้เป็นเรื่องปกติ
ครับ
เป็น เวชภัณฑ์ที่อยู่ในห้องน้ำนะสำหรับบำรุงเส้นผมเนี่ยประจำห้องน้ำได้เลยส่วน โทนิกนี่นะ
ครับ
เอาไว้แก้ปัญหา นะสำหรับผู้ที่มีรังแคเยอะๆศีรษะเริ่มร้านนะฮะเริ่มร้าน
ผมร่วงนะ
ผมร่วงนะฮะก็ โทนิกเชสเต้นะครับแม่มะนาว การันตีว่าเห็นผลในขวดแรก
ครับ
นะครับผมก็ยืนยันอีกคนหนึ่งว่าทุกวันนี้นี่ว่าจะตัดผม 2-3 วันมาแล้วเนี่ยยังไม่ได้ตัดทันทีนะครับคือมันเกินเวลามาแล้ว
เอานึกว่าตัดมาแล้ว 2 วันยาวยาวเหมือนเดิมอีก
ยั งครับผมนะฮะแล้วก็เครื่องวัดความดัน นะ ออสซิล่าของ MDF นะครับก็เป็นเครื่องวัด ความดันแล้วก็วัดหัวใจการเต้นจังหวะของหัวใจนะสำหรับ ไว้ติดกับบ้าน เอาไว้ ดูแลตัวเองว่าตอนนี้สุขภาพเราเป็นอย่างไรความดันเราเป็นอย่างไรนะฮะจังหวะการเต้นของหัวใจเป็นอย่างไร แม่นยำใช้ง่ายครับนะฮะเหมาะที่ไว้ในบ้านสนใจก็ 0836098229 0836098229 นะครับ
ครับ
MDF ของออสซิล่าของ MDF ครับเอาครับตอนนี้ก็กลับมาที่เรื่องของสภาปฏิรูป
ครับ
นะอาจารย์ ท่านยิ่งลักษณ์หลังจากกลับมาจากแอฟริกา ก็มา พูดถึงคือทำวงการเฉพาะกิจเลยนะฮะ ว่าต้องการจะให้แก้ปัญหาเพื่อ ลูกหลานของเรา อันนี้คือลักษณะของเรียกอะไรฮะ วีรบุรุษ
ครับ
นะคือ ทำวันนี้เพื่อคนรุ่นหลังละ นะฮะ แม้วันนี้ออกมาสัมภาษณ์อีกเรื่องหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แม้จะมีความหวังแค่ 1%ก็ต้องเดินหน้า
ครับ
ตรงนี้ปรากฏว่าฝ่ายข้างโน้นนะฮะ คอการเมืองฝั่งอีกข้างหนึ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ก็บอกว่านี่คือการเล่นเกมการเมืองรัฐบาล นะครับอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงอาจารย์
ก็ผมมันไม่ใช่ข้างไหน
ครับผมนะ
ผมข้างตรงกลางข้างประชาชน
ครับผม อ่าฮะครับ
ผมก็วิเคราะห์ชี้ขาดเหมือนกัน
ครับ
มัน ไอ้ปฏิรูปนี่สภาปฏิรูปนี่ก็คือ
ฮะ ฮะ
สร้างสนามให้คนแก่ได้ไปเล่นกัน
สนามคนแก่เล่นเนี่ยไม่ได้สนามเด็กเล่นนะ
ไม่ใช่สนามเด็กเล่น
สร้างเวที
เอาพวกบิ๊กจิ๋วไอ้พวกนี้
เออ
ไอ้พวกอนันต์พวกนี้
พวกอนันต์ปัญญารชุน นะ
ให้ไปนั่งสนทนาเล่นกันนะเล่นกันฆ่าเวลา
อืมครับ
มันไม่มีอะไรหรอก
อืม
เพราะอะไรไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าคนพวกนี้มี เข้าใจปัญหาการเมืองจริงนะ มันปฏิรูปไปได้นานแล้ว
อืมครับ
อืม
แสดงว่ายังไม่เข้าใจการเมือง
ครับ
ผมชี้หลายครั้งเลยนะครับว่าการปฏิรูปการเมืองไทยมันทำมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
การปฏิรูปแต่ละครั้งก็คือการซ่อมแซมอำนาจของอำมาตย์ศักดินา
อืม
ให้กับระบอบประชาธิปไตยอันมีมหากษัตริย์เป็นประมุข หรือราชาธิปไตยที่มีรัฐธรรมนูญนั้นมันแข็งแกร่ง
ครับ
หลังจากศึกกรอนศึกหรอจากภาวะโลกมันหมุนเร็ว
ฮะ
ก็แค่นั้นน่ะแล้วกลัวว่าระบอบนี้จะสาบสูญไปก็มาสร้าง คือไม่อยากให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเข้าใจไหมครับ
ฮะ
ก็เลยปฏิรูปทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้ก็สร้างความเข้มแข็งให้กับระบอบ ไอ้ระบอบอำมาตย์ศักดินาทุกทีไม่ได้สร้างให้กับประชาชน
ครับ
เป็นอย่างนั้นและใกล้สุดที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือว่าองคป ของคณิตนนคร
อืม
เริ่มต้นก็
ก็
ค้นหาความจริง
ครับ
ที่จะปฏิรูปการเมืองโดยมีอนันต์เป็นประธานปฏิรูปประเทศ
อืมครับ
ใช้เงินไปกี่ล้านทั้งหมด
จำไม่ได้อาจารย์เยอะ
เป็นร้อยล้าน 300ล้าน
ครับ
เยอะเยอะ
มั่ง
ครับ
ได้ข้อสรุปอะไรรู้ไหม
แค่คุยกันเนี่ยนะ
ครับ
การปฏิรูปการเมืองจะทำได้ทำอะไรไหม ทักษิณต้องยุติเล่นการเมือง
ต้อง เออใช่
จบแล้วแค่นี้
ครับ
เอานี่ตั้งมาที่สภาปฏิรูปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
และจะมีใครมาร่วมนอกจากคนแก่อดีตนายกมานั่งคุยกัน
อืม
ก็มีนายกบรรหารนายกอนันต์นายกพวกนี้มาคุยกัน
ครับ
นี่คือการ ทำให้คนส่วนหนึ่ง ได้มีอันทำ
อืม
เป็นมีอันอดิเรกได้ก็มาสังสรรค์ชุมนุมกันแต่ไม่มีผลหรอกครับ
ครับอืม
คู่กรณีขัดแย้งไม่ร่วม
อืมครับ
แน่นอน
คู่ขัดแย้งไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องมาเขาเชิญแต่ไม่มา
ครับผมนะคือเขาประเด็นของฝ่ายข้างนู้นนะฮะ เขาบอกว่า ต้นตอของปัญหาก็คือทักษิณ ไม่ได้รับความยุติธรรมจาก ทักษิณถือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมจากการรัฐประหาร แล้วก็เอาไอ้คตสเนี่ยมาตัดสินยึดทรัพย์เขาทำอะไรเขาอย่างนี้แหละครับนะฮะ ก็เลย เรื่องเลยไม่จบนี่คือสิ่งที่เขามองกันแค่นั้นเองจริงๆจ้ะ
คือคนเรามันใส่แว่นคนละสี
อืมครับผม
มองกันคนละด้านแล้วไม่มีทางจะบรรจบกันได้และระหว่างประชาปัตย์กับเพื่อไทย
ครับ
ระหว่างฝ่ายอำมาตย์กับนายกทักษิณอำมาตย์เราอย่าไปตีกลุ่มไปอำมาตย์ทั้งหมด ระหว่างฝ่ายประชาปัตย์กับฝ่ายนายกทักษิณ
ครับ
มันมองคนละอย่างนะไม่มีทางมองเหมือนกัน
ครับ
ประชาธิปัตย์มองว่าตัวปัญหาทั้งหมดคือนายกทักษิณ
อืม
แต่นายกทักษิณมองปัญหาทั้งหมดเกิดจากประชาธิปัตย์
อืม
อืม
ครับ
ถ้าคนที่เห็นด้วยกับนายกทักษิณก็คืออลงกรณ์ว่าปัญหาทั้งหมดเกิดจากประชาธิปัตย์
ครับ
เห็นไหมครับ
อืม
แต่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยไม่มีนะที่มาเห็นกับประชาธิปัตย์ว่า นายกทักษิณคือตัวปัญหา
อืมครับ
นี่ก็เห็นสภาพความ แตก
ความแตกต่าง
ตัวของ ฝ่ายประชาธิปัตย์ซึ่งจะต้องเล็กลงและต้องมีคนเห็นต่างภายในพรรคอีกเยอะแยะ
ครับ
ที่จะต้องเห็นยอมรับใครก็ตามยอมรับความจริงก็เหมือนเห็นเหมือนอลงกรณ์เห็น
อืม
เนี่ย แล้ว มันเคยมาเห็นเหมือนกับตรงกับความจริงก็ต้องแตกในพรรคนั้นอีกเขาไม่ยอมรับครับอยู่พรรคเดียวเขาไม่ยอมรับแล้ว
ครับ
ก็แล้วต่างพรรคมันจะ เจรจากันได้ไม่ได้ มันสู้ถึงขั้นแตกหักพี่น้องประชาชนรู้ดีเรื่องเนี้ย
ครับ
รู้ดีว่า สู้กันขั้นแตกหักสองฝ่ายนี้ มีอีกทางหนึ่งนะนี่มันทำไม่เป็นนะ ถ้าคมช.มันทำเป็นนะป่านนี้บ้านเมืองเราเรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
ทำไงอาจารย์
ยุบสองพรรคเลยวันนั้น
ยุบไม่ได้อาจารย์
ยุบประชาธิปัตย์ด้วยเลยครับ
อืม
รับรองเสมอภาคคนก็ยอมรับได้
อืม
อ่า
ครับ
ถ้า คณิตเสนอให้ ฝ่ายนายกทักษิณยุติเล่นการเมืองก็ชวนบัญญัติก็ยุติไปหมดเลยครับ
อืม อืม
นี่แหละครับจึงอยู่ได้ พ้นจากความแตกแยกได้ แต่ถ้า ให้ฝ่ายนี้หยุด ฝ่ายโน้นเอาฝ่ายนี้5 ปีโดนกัน
โดนกันเป็นว่าเล่น
กี่ร้อยแล้วอ่ะ111 109
200 210 20
210แล้ว
220
220อันนั้นไม่โดนสักคนหนึ่ง ขนาดยิงคนก็ยังลอยนวลอยู่
ครับ
อาชญากรแท้ๆยังไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
เนี่ยแล้วมัน จะมีการ ปฏิรูปการเมืองได้อย่างไร และไม่มีทาง นี่ถ้าไม่ทำวิธีนี้ก็มีวิธีหนึ่ง
ครับยังไงอาจารย์
วิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด
ยังไงฮะ
ก็คือประชาชนเลยครับ
อืม
เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยจริงขึ้นมา
ครับ
ประกาศศักยภาพแต่ละคนคือเจ้าของอำนาจอธิปไตย สนักศึก รู้ แล้วก็ยึดถือจริง ตรงนี้ครับคือเป็นประชาธิปไตยจริงแน่นอน และอันนี้จะปกป้องปัญหาความแตกแยกของชาติได้แก้ปัญหาทั้งหมดได้หมด
อืมครับ
ถ้า ฝ่ายนายกทักษิณยุติ ฝ่ายประชาปัตย์ยุติออกไปจากวงการเมืองทั้งหมด
ครับ
เกิดไอ้พวกทายาทมารขึ้นอีก <laughs> พวกนี้ มันไม่จบ
ไม่จบสักที
อืม
มันต้องเจ้าของอำนาจจริงมาเป็นนั่งเป็นผู้อำนวยการนะพวกมึงเล่นกันเลย
อ่า ครับ
ประชาชนน่ะเป็นผู้อำนวยการเลยเล่นกันและประชาชนควบคุม
ครับ
นั่นแหละจึงจบ และประเทศไม่แตกเป็นเสียง มีคนบอกผมอีกวันนี้
ครับ
บอกว่าน่าจะแบ่งภาค ให้ประชาปัตย์แยกประเทศไปตั้งภาคใต้
อยู่ใต้ แยกไปเลย แยกไปเลย
ไม่มีทาง
ครับ
อืม
อย่าคิดโดยเด็ดขาดว่าคนภาคไหนที่จะคิดแยกแผ่นดินประเทศไทยออกไม่มีทางคุณทำไม่ได้หรอก
อืม ฮะ
เพราะประชาชนไม่อนุญาต
ครับ
ผมพูดแทนประชาชน
อืม ก็ตรงนี้นี่คุณก็สรุปนะคือสรุปตรงนี้ว่า
น่าการรบ
เป้าหมายจริงๆเนี่ยนะ ปัจจุบันนี้ประชาชนเนี่ยไม่ได้มองว่าทักษิณเป็นตัวปัญหา คุณเกิดคิดว่าคุณทักษิณเป็นตัวปัญหาไหม
ก็ไม่ได้เป็นตัวปัญหาเป็นผู้โดนกระทำมากกว่า
ครับ นะฮะ
นะฮะเราผมมองว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำ คือเป็นปัญหาตัวเป็นเหยื่อ
คือเป็นเหยื่อ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วไอ้ตัวปัญหาจริงๆคือ
ครับ นั่นแหละ
ระบอบกรรมคือเป็นการปัจจุบันเนี้ยนะอย่างพวกเราเนี่ยเข้าใจถูกกันหมดแล้วล่ะ
ครับ
คือเป็นการต่อสู้กันระหว่างระบอบการปกครอง นะครับปัจจุบันเนี้ยเป็นการต่อสู้ของระบอบการปกครอง นะคือประเทศไทยเนี่ยจะเป็นอยู่อย่างที่พวกเขาอยากจะได้ก็คือ 70-30 หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งไอ้ 70-30 เนี่ยอาจารย์ผมไปสอบถามมาฮะได้ข้อมูลมาแล้วล่ะ ปรากฏว่า